วันนี้พามาดู V-Cross สีส้มแต่งท่วมๆนะครับ คันนี้เลยนี่ตามผมมาดูเลย คันนี้นะครับเป็นรถ V-Cross เครื่องยนต์ 3.0 แน่นอนอย่างที่เราบอกกันไปว่าเป็นรุ่นท็อปสุด ก็สมรรถนะสูงสุดนะครับ แล้วก็เป็นรุ่น 4 Wheel จะมีแต่เครื่อง 3,000 นะครับผมบอกให้รู้ไว้ก่อนนะครับเผื่อใครยังไม่ทราบ ซึ่งคันนี้น้องส้มจี๊ดนะครับ นี่สีส้มเท่ๆเลย แต่งเท่มากๆ เดี๋ยวผมพามาดูแล้วครับ ตามมาด้านนี้เลย ออปชันผมไม่พูดอะไรมากนะ เพราะว่าตัวรถ standard เรารู้กันอยู่แล้ว ออปชันต่างๆ ความปลอดภัยต่างๆนะครับ แต่คันนี้นี่มาดู ล้อนะครับล้อกล้องตากล้องซูมไปที่ล้อหน่อย ล้อจะเป็นขอบ 20 ใช่ไหมครับ ล้อเป็นขอบ 20 นะครับ เดี๋ยวผมดูเบอร์ยางก่อน ยาง ผมหาไม่เจอ
ใช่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  ลงมาอีกลงมาอีกลงมาอีก
265 เจอแล้วเจอแล้ว265 ความสูง 55 นะครับ ขอบ 20 ส่วนลายเนี่ย ผมจะเรียกเขากวาง หรือจะเรียก ไงดี เรียกเขากวางแล้วกันนะเป็นลายเขากวางก็ เป็นของยาชิโยดะนะครับผมเป็นสีดำดำเงาแบบนี้เลยพร้อมชุดแต่งที่เป็นสีดำทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นล้อ หรือจะเป็นครอบเบรกนะครับผมเซ็ตด้วยยางโตโยนะครับ Open Country สวยมากๆเลย คันนี้จะเป็นดอกยาง แบบลุยก็ได้นะครับ หรือจะวิ่งถนนธรรมดาก็ได้นะครับ เป็นแบบ all terrain แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่เลยที่เห็นเด่นๆตรงนี้นะครับ สติกเกอร์ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าชอบนะ อย่างลูกค้าผมเมื่อวานก็อีกคันหนึ่งก็ไม่ได้ติดสติกเกอร์นะครับ แต่คันนี้ลูกค้าบอกอยากได้แบบสายลุยแบบนี้เลย ติดสติกเกอร์ออฟโรดนะครับ ลูกค้าสั่งเพิ่มเติมเข้ามานะครับ สีขาวตัดกับรถสีส้มแบบนี้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ ลูกค้าเปลี่ยน บันไดด้านข้างนะครับ ของเดิมเราก็คืนให้ลูกค้านะครับ บันไดด้านข้างเป็นของ Fox Off Road นะครับ ตัวนี้เป็นตะแกรงสีดำเงา นะครับผม มิติล้อนี่เดี๋ยวให้ดูมิติล้อด้านข้าง ล้อในนี้น่าจะประมาณ10 นิ้วเนาะกว้าง 10 นิ้ว น่าจะกว้างประมาณ 10 นิ้วนะครับ อยู่ในซุ้มพอดีเลยตัวนี้เลยครับผม แล้วก็ เดี๋ยวมาดูมุมด้านนี้กัน สิ่งที่ผมจะบอกกับ ลูกค้าเสมอ เวลา ใส่ล้อ ผมจะเน้นมากๆเลยว่า อย่ายื่นออกจากตัวรถนะครับ แล้วก็ ตัวมุมตัวนี้ ต้องเช็คให้ดี ใส่ล้อขนาดใหญ่ก็จริงนะครับ แต่ว่าเราต้องดูว่ารถ ยังอยู่ในซุ้มไหมล้ออยู่ในซุ้มรถไหมนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ลุยได้สบายๆเลยนะครับผม เดี๋ยวผมพาชมเครื่องยนต์ของ ตัว V-Cross 3.0 คันนี้นะครับ นี่เปิดฝากระโปรง นี่ให้ตากล้องดูหน่อย ตรงนี้นะครับจุดสังเกต รถที่เป็นเครื่องยนต์ Euro 5 นะครับผมจะมีสติกเกอร์ในการบำรุงรักษาไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องไส้กรอง น้ำมันเครื่องไส้กรองเชื้อเพลิงและไส้กรองอากาศต่างๆนะครับ ตรงนี้สังเกตง่ายๆเลย นอกจากตรงนี้ก็จะมี nameplate นี่ครับเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะครับผมตัวนี้ 190 แรงม้านะครับผมยังเป็นเครื่องยนต์โฉมปัจจุบันอยู่นะครับ ใครที่ไปบอกว่าเดี๋ยวมีเครื่องตัวนั้นตัวนี้ตัวโน้นยังไม่มีนะครับ เพราะว่าถ้ามีผมจะอัปเดตให้ทราบก่อนเลยนะครับผมนี่คือห้องเครื่องยนต์ของ V-Cross 3.0 นะครับผมเกรด M ครับผม และนี่คือ V-Cross 3.0 ส้มจี๊ดสีส้มคันนี้นะครับ แต่งทุ่มๆล้อ 20 พร้อมชุดแต่ง ออปชั่นจัดเต็มมีให้ครบแบบนี้เลยนะครับผมใครอยากออกรถนะครับ ลูกค้าอยากออกรถ Isuzu หรือ m ิ X ติดต่อผมเซลแม็กอีซูซุอยุธยานะครับ ได้ทุกช่องทางเลย สัญญาผ่านง่ายนะครับ รถมีพร้อมส่งมอบนะครับผมสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ผมเซลแม็กอีซูซุอยุธยายินดีให้บริการทุกท่าน ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ